ลาไปก่อนก็ได้ แล้วก็ยันว่างไป
เฮ้ย
วันนี้น่าจะไม่ไหวหรอก
เออว่าว่า
น้องมีเรื่องอ่ะ
ที่ไหน
น้องมีไม่ตอนนี้น้องอยู่บ้านแต่น้องมีเรื่องเมื่อเช้ากับอินเวดอะพี่
เฮ้ย
โอเคงั้นเอาเอาเป็นเริ่มกี่โมง
ตียังอ่ะ
ยังพี่ยังเนี่ยผมเลยเมื่อกี้ผมมาคุยกันที่บ้านว่าเราจะรอคุยเราจะคุยกันเองเลยไหมหรือว่าจะรอแบบ
ขอปลด limit ไปเลยนะครับเอา
น้องปรึกษาพี่ก่อน
โอเคไหม
ผมเล่าเดี๋ยวน้องเล่าให้พี่ฟังก่อนพี่อยู่ไหน
ขอเป็นสักให้เขาสักสิบห้าทีหรือยี่สิบนาทีได้ไหมพี่
ทีซีเลยก็ได้ครับพี่โอเคครับ
อืมประมาณสี่สิบเหรอครับสี่ทุ่มสี่สิบ
ทันไหม
ได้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 พี่สักสิบเจ็ดนาทีก็ได้แล้วพี่
อ๋อผมขอเผื่อเป็นสองห้าทุ่มเลยก็ได้ครับเผื่อเผื่อผมขอรวมรวมน้องๆก่อน
อ่าห้าทุ่มเลยก็ได้
โอเค
ครับขอบคุณมากครับ
ปลด limit เลยนะครับ
เฮ้ย
สวัสดีครับพี่ตี
ปลดปลดเลยครับปลดเลย
จากแก๊งไหนได้หวัง
เป็นดีไม่ดีครับ
อะไรนะพี่
จากแก๊งไหนครับ
แซมอยู่ปะแซม
เอาวอลลอนพี่ต้องถามน้องมันอะเรื่องนี้เป็นของน้องมันอะผมไม่ค่อยรู้เรื่องมันอะ
โอเค
เดินสายบ่อยมาก สายเอ่ยสายใจกับเซเว่นเยียนะครับ การตียาวไปหางว่าว
เงิน กูเหลือกูเหลือแค่เพจแค่ห้าอันนะกับเงินสามร้อยสามสิบเก้าบาทนะกูบอกไว้ก่อนนะ
ไปนอนดิ
มึงก็เห็นมึงก็เห็นมึงก็เห็นกูขับรถมานะ
รถยี่สิบโลนะ มันไปไหน
ผมซื้อมาสามพันนะคันนั้นอะ
มันไปไหนหมด
คือ ผมเล่นบอลเสียไปห้าหกล้านนะพี่
หรอ
เล่น เล่นไฮโลอีกพี่
โอ้โห
คือการพนันผมมันไม่ได้เลยป่ะพี่
เออรู้ไม่ได้เหรอทำไมต้องทำอ่ะ
ทำไม
ไม่รู้พี่คือเวลาเล่นแล้วมันสนุกอะพี่ถึงมันเสียเงินกับมันก็สนุกอะ
โอ้โห
ตอนนี้คือเป็นหนี้แก๊งอยู่ประมาณเจ็ดล้านนะพี่
เจ็ดล้าน เหลือเงินอยู่สามร้อยหัวหน้าเซเว่นเยีย สายเอ้ยสายใจตีตลอด ตีไม่พักตีไม่หยุด เอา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 ขอชนะแล้วกันตีใบนะ
พี่มันบอกว่ามันจะนับถือไปแล้ว
เอาเอาเอา
อะไรนะอะไรนะเบลเลอร์
สวัสดีครับพี่ชายของผม
เอ้า
ครับ
เอ้าไอ้เหี้ยชายหมานี่ไม่ตายเหรอเนี่ย สวัสดีครับนายน้องชาย
ผมผมไปดูแลแก๊งอีกที่นึงมาครับพี่
อ่ะแล้วเป็นไงแล้วกลับมาไหมอ่ะ
ก็ชนะแล้วชนะแล้ว
เอ้าจบแล้วอะไรบอกไปเดือนนึง
นะครับ
ยังไม่ครบเดือนเลย
มันจบไวเกินมันจบไวเกิน
ไปก่อนไปก่อน ยังไม่หายสงบสุขเลย
อย่าไปใกล้กูเลยปะ
ไม่ใช่ผมมาเดินแถวนี้แหละ
เออ
อะไรเหี้ยเหลือน
ไปใส่สูท
อะไรไอ้เหี้ยเจ็ดเหลือนะ
บอกว่ามีกูสล็อตหนึ่งบอกกูมีสล็อตหนึ่ง
เฮ้ยเพื่อน
มันอยู่คนเดียวเลยดิเฮีย
ไม่ต้องมีมึงมันก็ชนะเว้ยถ้ามึงมานะช่องมึงบินนะกูบอกให้พี่ตีฟังผมช่องบินไปสี่ช่องอ่ะในประเทศอ่ะ
เอาดีๆ
ใคร stream Twitch อ่ะตัวลุงลีเอาให้ใช่บินไปสี่ช่องไอไอตั้มย้ายมา stream Twitch ช่องบินไอสายฟ้าช่องบิน ไออะไรอีกวะไอแบ็คช่องบินคือบินไปสี่ช่องครับพี่ชาย
บินเพราะอะไรอ่ะ ตัว report
โดน report ดิรออะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่การเล่นแบบใหม่เหรอ
ไม่ไม่แต่ว่าพวกคนเล่นอะเขาไม่ได้อะไรเว้ยมันพี่น้องกันอยู่นะพี่เข้าใจไหมเหมือนพี่ตอสเนี่ยมัน
เออ เออ
แต่คือคนดูมันอินแต่คนเล่นอะเขาช่วยกันห้ามอยู่แล้ว แต่คนดูแม่งแบบไม่ฟังอะห้ามเอาไม่อยู่อะเขารู้ถุงยางอะ
ไปดาวอะ
เป้งอะ
กดไป
เด้ดีดีที่ผมที่ผมอยู่เฟสเนี่ย
เออเดี๋ยวพี่เปาเท่าไหร่
ไปแล้วแหละ
มาให้หมด
สวัสดีครับ
มีเท่าไหร่
เออไปกรุงเทพกรุงเทพไปก็ไม่ต้องมาหากันหรอกไอ้เหี้ยไม่ต้องมาเจอกันหรอกอะไรเงี้ย
ใหญ่ กูพูดเลยตัด
โอ้อาตี
ไอ้ควายกูกูชนคอมมาดไหมไอ้โง่กูขับคอมมาดไหม
ขาเปี้ยจริง
กู
ขา
ขาแบบโอ้โห
เดินลงบันไดแล้วปวดมาก
ร้องโอยอ่ะแจ็คอะอ่ะเล่ามา
อ่ะพี่ตีก็คือเมื่อเช้าตอนผมไปขายผมฟาร์มใช่ไหมผมก็ไปขายของตรงตลาดคาสิโนใช่ไหม
อืม
ซึ่งตรงมันก็มี เอ็น พี ซี รับซื้อของอยู่ตรงนั้น มันมีรถสีโลจอดอยู่แล้วคันหนึ่งผมก็ขับไปจอดเทียบข้างคันหนึ่งรถของผมเนี่ยมันเป็นสีเทา ส่วนอีกคันหนึ่งเนี่ยมันเป็นสีฟ้าๆม่วงๆอะพี่ซึ่งสีไม่เหมือนกันแน่นอน ผมก็เยินเปิดท้ายรถขายของปกติ
เป็นบุคคล
เสร็จแล้วก็มันก็มี
ตรงนี้
ใครไม่รู้วิ่งขึ้นรถผม เหมือนวิ่งขึ้นรถผิดคันพี่ขับไปมันพยายามจะเก็บ พอมันรู้ตัวว่ามันเก็บไม่ได้มันก็ขับมาหาผม แล้วมันก็พูดแบบโทษครับพี่ผมขึ้นรถผิดคันครับพี่ด้วยน้ำเสียงที่แบบกวนๆนิดนึงอะพี่ ผมก็ไม่ได้ตอบอะไรไป ผมก็แบบแอบคิดนิดนึงว่าแบบ
เอาไปวะ
สีแม่งคนรถมันก็คนละสีใช่ไหม
อื
ผมก็เลยเอาปืนเนี่ยยิงยางรถสีเรโลมาเป็นนัดหนึ่งตุ้ม
มีอันใหม่ออกมา
ผมก็เลยบอกว่าหายกันนะครับพี่เอ่อยิงยางรถผิดคัน ผมก็พูดประมาณนี้ แล้วมันก็เงียบไม่ได้ตอบอะไรผม
ไหนๆ
แล้วมันก็กดซ่อมรถมัน พอซ่อมรถมันเสร็จปุ๊บ มันก็เดินมาหาผมว่า แค่ขึ้นรถผิดคันเนี่ยมันต้องยิงยางเลยเหรอครับ ผมก็เลยบอกว่าแล้วถ้ามันไม่ได้ยิงยางเลยมันต้องแทงอะไรกันเลยล่ะ มันก็บอกว่า แล้วมันก็พูดประโยคนี้ออกมาพี่ ว่าแทงเลยก็ได้ครับพี่ ผมจะได้จำพอมันพูดประโยคนี้เสร็จปุ๊บผมก็เลยแทงจึกแม่งเลย
ไอ้สัตว์
แล้วผมก็รอหมอมาชุบ แล้วผมก็บอกว่าเออผมชื่อเป๊ปซี่ครับ ผมอยู่ธนาคารนู่นนี่นั่นแต่มันก็พูดแบบยังไม่ยังไม่ขอโทษดีๆอะพี่ มันก็แบบพูดอะไรไม่รู้ยาวเฟ้ยแบบเรื่อยเปื่อยไปไปมั่วไปซั่วหมดอะคือผมไม่ได้ตั้งใจแบบนู่นนี่นั่นแต่แบบว่าด้วยน้ำเสียงกวนตีนนะพี่ แล้วผมก็เลยถามมันย้ำอีกครั้งนึงว่า สรุปจำได้ไหมครับ มันก็เลยบอกว่าอ๋อจำได้แม่นเลยครับ ผมก็เลยแทงแม่งไปอีกจึกหนึ่งแล้วก็เลยแยกย้ายกันตรงนั้นนั่นแหละครับพี่ ผมก็เลยถามมันว่ามันอยู่แก๊งอะไร มันบอกว่ามันอยู่อินเวด
อ่าไอ้สัตว์นี่ล้อหลอกมันชื่ออะไรอ่ะ
ทอยจอนครับพี่
มันแบบท้าทายจัดอะ
ไอ้ยี่อินเวดมันตีกับใครอยู่ปะวะช่วงเนี้ย
ตีครับ
มันจบกับ
มันตีกับใครไปครับ
ใครนะล่าสุดอะ
อันนี้
หลัง
ซาเวทหรือเปล่าซาเวทหรือเปล่าพี่
อ๋อซาเวทซาเวท
ชนะมั้งน่าจะขาดลอยเลยโหดจัง
ขาดลอยขาดลอย
โอ้โห
มันตีดับเบิลเฮดเจ็ดมันตีซาเวตต่อ
กำลังได้ใจอะอาติ
แต่ถ้ามันเจอเรามันไม่หมดเลยเหรอ
กำลังมากำลังมา
อุ้ยพี่
มันก็มันก็ชนะรวดไงอาติ
พี่ตีร้อยร้อยร้อยห้าสิบใบอะร้อยห้าสิบใบได้ของจากทีซีไม่น้อยนะ เล่นชนะได้เหรียญทองเหรียญอะไรบานเลยนะพี่
เหรียญทองสิบห้าเหรียญเลยนี่ว่า
เออใช่
เป็นเป็นได้เงินแบบ
สิบ ห้าเหรียญนี่เยอะกว่าเราทั้งตู้ในบ้านเลยนะพี่ตี
ยี่สิบ เอ็ม อ่ะ
ตู้บ้านเรายังมีไม่ถึงสิบห้าเหรียญเลย
โอเคกูรับกระสุนรอ
แต่มึง เอางี้แล้วกัน คืออินเวดเนี่ย มันก็มีปฏิสัมพันธ์กับ น้องชายพี่มานานแสนนาน
อืม
กูก็ไม่อยากจะข้ามหน้าข้ามตามัน
อืม
ให้
เข้าใจครับเข้าใจ
ให้น้องมันเคลียร์กับไอ้แท็กก่อน แต่กูมั่นใจ น้องกูเล่นอยู่แล้ว แต่เท่าไหร่เนี่ยแหละ กูมั่นใจ
อ่า เห็นด้วยอาติจริง
เท่าไหร่เนี่ยแหละ
ที่ผมว่าผมไม่ได้ติดใจเรื่องขึ้นรถผิดคันหรืออะไรเพราะว่า
กูติด มึงไม่ติดกูติด
ผมติดแค่แบบไอ้ที่บอกว่าแทงเลยพี่จะได้จำอะ
ติดเรื่องคำพูด อืม
มันเป็นคนบอกให้ผมแทงเลยมันจะได้จำไว้อะ
น้ำเสียงเป็นอย่างนี้จริงเหรอวะไอ้เป๊ป
มันไม่ใช่พี่น้ำเสียงมันกวนตีนพี่มันน้ำเสียงมันกวนตีนพี่พี่ต้องลองคุยกับมันดูพี่ลองคุยกับมันดูพี่เสียงมันกวนตีนพี่
หรือเปล่าจ๊ะไม่เสียงมันพูดยังประมาณไหนไอ้เป๊ปขอเหมือนที่สุดเลยอะขอเหมือนที่สุดเลย
เออพี่พี่จะแทงผมเลยเออพี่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 จะแทงอะไรก็ได้พี่ผมจะได้จำประมาณเนี้ย
อืมก็ไม่ได้บอกว่าได้จำ
ก็คือ
เนี่ยนะมันไม่มาชดแบบได้จ
จำเลยฮะ
จำ
จำ
แทงเลยพี่แล้วหลังจากตื่นมาผมถามว่าจำได้ไหมหมอจำได้แม่นเลยพี่
โอเค
ำแล้วมึงก็แทง
พอได้อยู่พอได้อยู่
ไปอีกจึ๊ก
ผมก็เลยแทงไม่ไปจึ๊กหนึ่ง
น้องสุดยอดมาก เจ เค ต้นนี้
อ่า
ไอ้ถึงแล้วผมไปเจอมันที่เหมืองอีกด้วยพี่ผมพอหมอเอากลับโรงพยาบาลใช่ไหมผมก็ไปเจอมันที่เหมืองมันขับรถมาผมก็เลยแทงมันไปจึ๊กหนึ่งพี่
มึงแทงสามจึ๊กเลยเหรอ
สามจึ๊กใช่
โอ้ยไม่ไหวนักเลงจ้า
มันร้อง มันร้องมาพอมึงแทง
มันไม่ร้องอะไรพี่
แทงโหดจังวะ
แต่รอบสี่ผมผมไม่อะไรแล้วผมปล่อย
ไอ้เหี้ย
ผมมีรอบสี่ด้วย
รอบสี่ไม่รอบสี่เจอหน้ากันรอบสี่แต่ผมไม่แทงแล้ว เพราะผมปาล์มจะเสร็จแล้วไงผมก็เลยแบบ
มึงก็แทงอะไรขนาดนั้นวะ
ใส่ชุดแกงมาตอนนี้มึงมีเรื่องอะไรมึงใส่ชุดแกงมา
ผมใส่ชุดเหมืองพี่ขุดเหมืองเลย แต่ผมบอกมันว่าผมอยู่จันทร์อังคารแล้วหลังจากรอบสองอ่ะ
อืม
ไอบอลกี่ใบดีวะบอล
จันทร์อังคารศูนย์สี่ศูนย์
ไม่ออก
มึงเดามึงเดาว่าพี่ชายใหญ่มึงจะเล่นกี่ใบ พี่ชายใหญ่มึงอะ
โหถ้าจะระดับจักรพรรดิอย่างต่ำก็ต้องมีห้าสิบอ่ะพี่
ใช่ไหม
ขั้นต่ำห้าสิบใช่ไหมแดนนี่
ใช่ครับ
แต่เอ้ยแต่แต่ช่วงเนี้ยทีซีเขาดีนะเขา support แบบ คือพวกผมตีจบกับอินเวดมันก็ได้ของอะไรมา พวกที่ได้เป็นเหรียญนะมันมันไม่น้อยนะพี่ ขนาดเป็นฝั่งแพ้อะเกือบฟื้นอ่ะ อืม ได้เยอะอะ
และนี่ครับสอบ
ห้า M
ครับโอเคสอบสอบถามครับว่าเรื่องนี้อันนี้สามารถเล่นได้หรือเปล่า
อืม
ถ้าถ้าตามความคิด ที ซี
เอาแค่ในมุมที่ผมเล่าก่อนก็ได้ เพราะว่าปกติในนี้ต้องฟัง
ใช่ ใช่
ได้
สองฝ่าย
ได้ได้
มันมันมันก็ถือเป็นเรื่องเล็กแหละครับ ถ้าเคลียร์กันได้ก็ไม่ต้องเล่นก็ได้
ไม่เคลียร์
แต่ถ้าแบบถ้าติดใจก็
แต่ติดใจเรื่องคำพูด
ไม่ยอมไงประเด็น
เอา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 
เรื่องมันเรื่องเล็กก็จริงครับแต่คำพูดมันใหญ่ครับ
เอางี้แล้วกัน
มันใหญ่แต่เรื่อง
วันนี้ ไอ้เป๊ป
อ่า
มึงพาคนที่อยู่เนี่ยมันไม่มันไม่มีแข่งแล้วเว้ย
ครับพี่
รับของให้หมดเลย
อ่า
พรุ่งนี้มึงเตรียมตัวไว้
อ่ะครับพี่
โอเค
โอเค
ก็ถือว่าตรงเนี้ยรู้กันว่าไปเตรียมของไว้
ซื้อของเข้าบ้านก่อน
ตรงนี้ก็คือเตรียมของไว้
เต้นเลขอะไร
หนวดเอาอยู่แล้วแท็กน้องรัก
พี่ตีไม่หมูนะพี่รอบนี้มันไม่หมูนะพี่
สองห้าหนึ่ง
โหดนะ
ไปกด
เราซื้อของก่อน
พี่ลงมา
เขาเล่นกับซาเวทเท่าไหร่อ่ะเดนนี่
เงินแดงเข้าบ้าน
ก็คือเขาเขาอยู่สามสิบแบบสามห้าบวกจนเจ็ดแปดโมงอ่ะ
เขา
ได้เลย
โอเค
เล่นกับซาเวตเหรอ
แต่กูว่ามัน
กี่ใบอ่ะ
มันไม่น่าปวดหัวเท่าโคอีหรอก
แต่เขาไม่หนีเขา
พี่ตีแต่เมื่อกี้ตอนผมเข้าประเทศมาใช่ไหมผมเห็นมันอะใส่ใส่สูทกันเต็มเมืองเลยพี่เมื่อกี้ พร้อมจัดเลยอะเต็มเมืองเลยพี่
เต็มบบเต็มบบ
เราไประเบิดเหมืองเปล่า
อืมใจเย็นรับของไปเงียบๆ
อ๋อโอเคครับโอเค
ยังไงก็ตีอยู่แล้วไปตีพั่มเพื่อแบบนี้มันก็ไม่ได้อะไร
จิตสัมผัสได้ครับเหมือนเขาน่าจะขนลุกรอแล้วตอนนี้เหมือนริว
ตามนี้กันไป
เหมือนจะมี
ไปของไปไปเลย
ขอโทษได้ไหม ตวิน
ขาดอะไร
ขอโทษ
กูรับของมันรับกระสุน
ขอโทษ
ท่านี้ไม่น่าขอโทษเท่าไหร่แต่ท่ายี่สิบเจ็ดแต่น่าขอโทษจริง
นี่ท่านี่ท่านี่
ท่านี้
ไอบอลไอบอล
ขอโทษครับพี่
ไอบอลมานี่มานี่มานี่
ขอโทษครับพี่
มาพี่
แป๊บนึงนะ เดี๋ยววะ อ่ะ ไอไอเปาเปามานี่เปานี่อ่ะ
เออว่าไงว่าไง
ฟังดีนะ
เฮ้ยตีก่อนจะคุยอะไรอ่ะกูขออย่างหนึ่งเด็
อะไร
เออ
เก้าห้าหกอ่ะยืมสักสองแสนดิกูหมดกับไม้ไปเยอะแล้ว
ได้ข่าวตีไปร้อยกว่าทีเลยจะสองร้อยทีเลย
เก้าห้าหกใช่ปะ
เออ
ห้าแสนเลยเพื่อน
โอเคน้อง thank you น้อง
ตอนนั้นไหนแล้วไหนแล้วไหนคนวงนอกเขาบอกมาว่า เจ เค ต้องตีติดง่ายทุกอย่างแล้วอย่างนี้ทำไมตีร้อยกว่าทีเลย
กูตีเจ็ดสิบล้าน
วงนอกไหนไอสัตว์ ไอบอล
เอาวงในจากคนวงนอก
กูตีมึงไปดู stream กูดิเฮียกูตีเจ็ดสิบ
ผมเห็นแล้วผมผมดูพี่อยู่ ตีแบบร้อยกว่าทีอ่ะร้อยเออร้อยกว่าทีอ่ะไอ้แม็กมันบอกผมตลอดบอกไปให้กำลังใจพี่เปาหน่อยแม่งงอมแล้วน่ะโดนเยอะ
กูตีล้างตู้อ่ะ
พี่พี่พี่
อ่าอ่าคุยกัน
กูจะบอกว่า
ตีออกมากว่าน้อง เฮีย
โอเคพี่ผมว่าแล้วพี่ต้องพูดอย่างนี้ผมพร้อมเต็มระบบแค่นั้นแหละผมคือสล็อตที่สี่สิบใช่ไหมได้เลยพี่ชายโอ้โห เงินในธนาคารมี สี่สิบเจ็ดเอ็ม
กูจะบอกว่า
ยังไม่จ่ายหนี้ปืนบกหกสนับว่าไงพี่
น้องบอลครับวันนี้ ถ้าเหนื่อยแล้วก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ยังมีพี่อยู่ตรงนี้อยู่ชูก้าชูก้า
ที่พี่ทำเฮียเนี่ย
ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของน้องบอล
เฮียอะไรอ่ะ
โมเอะโมเอะ
เฮียอะไรเนี่ย
บีม
เฮียอะไรเนี่ย
พี่ตีเป็นไรอ่ะพี่ตีเปลี่ยนไปเยอะ
โมเอะโมเอะบีม
มึงทำมึงทำท่า โอ ซีได้ปะเนี่ย
นะครับน้องบอล
โอ้
โอเคไหม
ทำท่า โอ ซีได้ป่ะเดี๋ยวมึงจะได้หูฟังไป
ต้องมาเจออะไรแบบนี้ไม่ได้พี่เป๋า
พี่เป๋าพี่เป๋า
พี่เป๋าพี่เป๋า
พี่เป๋า
ผมรั่วผมรั่วเหมือนกันแล้วเนี่ยรั่วเหมือนกัน
ถ้าบอลจะเป็นอย่างนี้พี่ขอให้บอลนั้น
เฮ้ยพี่ตี
บอลแข็งแรงนะโมเอะโมเอะบีมชูก้า
ตั้มไอ้ตั้มมันทำได้นะอย่างเงี้ยไอ้ตั้มมันก็ชอบพูดอย่างนี้นะที่ไอ้ตั้มที่เหมือนกันเลยนะเนี่ยพี่พูดกับมันได้นะ
ฉันขอนะ วันนี้ขอให้เธอนั้นเป็นคนที่ดีของพ่อแม่นะโมเอะโมเอะ
หน้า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 ไอ้คนนั้นแม่งลอยขึ้นมาผมเลยได้ไอ้คนใน TikTok ไอ้ชูก้าชูก้าลูนอ่ะ
ดีๆไอ้สัตว์
หัวใจของเธอฉันขอนะ
มึงทำดีๆ
เฮ้ยพอแล้ว
กูก็อายกับตัวเองเหมือนกันแต่มันต้อง
เอาตกลง ไอ้บอลเป็นตลอดที่สี่สิบ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
โอเค
ผมเองครับ
ดี
ผมเองครับพี่ผมเองผมก็พูดไปงั้นแหละพี่บ้าเปล่าเนี่ย
อ้าว
ผม
ไอสัตว์แล้วตีบอกว่าอะไรสรุปแล้วตีไม่ได้บอกอะไรเลยอ๋อตีมาบอกไอ้นี่ทำท่าให้ดู
เข็ดแล้ว ชูก้าชูก้าลูน
อืม
ไม่แต่อินเวดผมจะบอกให้พี่ฟังผมเขาได้คนจาก
เออ
เอ็ม เค เค จากอะไรไปอีกแบบ อดีต เอ็ม เค เค ก็คือตอนเนี้ยมันมี tier อาวุธ tier อะไรแบบคน on อ่ะมันโหดพี่
อืม
พวกผมพลาดมันวันท้ายๆเพราะว่ามันอ่ะ on on ดีกว่าพวกผมคนมันสามัคคีกว่า ตอนแรกผมนำเขาตั้งเท่าไหร่สี่สิบต่อแปดสิบผมนำตั้งสามสิบสกอร์
อืม
วันท้ายๆเขา on ตลอดเลย คนแข็งมากเลยตีสองตีสามไม่แผ่วเลยพวกผมก็โดนดิ
กูกลัวไหม
ผมอยากพี่พวกพวกพี่ก็ไม่ตีเขามานานแล้วนี่ก็ต้องลองดูพี่ต้องลองดู
แล้ว กูว่าตีกับโคอีมามันก็ไม่ต่างอะไรกับอินเวดอ่ะ
เออผมว่า
คนก็คนก็ on ตลอดเวลาเหมือนกัน
ก็เต็มบบอ่ะใช่
ชูก้าชูก้ารุนนท์ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะคะ
ไปดาวอะโมเอะโมเอะ
เนี่ยพี่สู้สู้สู้พี่ผมดูขอบจอเลยผมดูขอบ
มีเท่าไหร่เออให้หมด
สู้ๆครับ
ถ้ากูชนะมีเท่าไหร่มาร่วมยินดีกับกูด้วย
อุ้ยแล้วนะอินเวดแล้วพี่แพ้อินเวดนี่โอ้โหเฮียนะพี่
ก็กูว่าแพ้ไง
คลองคลองโลกเลยนะ
แล้วไง
เดี๋ยวพี่เปล่าว่าพี่เขาบอก
มันตีกับมึงมันไม่เสียของไม่ได้ของ
ไม่ไม่แล้วแล้วแล้วช่วงนี้
ขอบคุณน้องเจีย
เจเจเคว่างไหม
ครับร้อยดาวครับเจอสุขเจริญสุขครับ
ตีตีตีกับพวกผมเขา
ไม่รู้ว่ะ
เขาได้ของ
เจริญสุขเจริญสุขครับ
เขาได้เขาได้เงินจากพวกผมไป ยี่สิบ เอ็ม แล้วก็เหรียญจากทีซี
โมเอะ
ไม่รวมของซาเวทนะที่เขาได้จากทีซีจากพวกผมโดยเฉพาะก็
น้องเจีย
ตีเป็นเกาะก็หลายพันตัวครับพี่สามสี่พัน
นั่นแหละ ขอบคุณมากครับ
มันเหรียญหนึ่งมันสองร้อยตัวป่ะเหรียญหนึ่งสองร้อยตัว เอ ดี อีกมันได้สิบห้าเหรียญ
ตัวเลยเหรอ
พี่ก็คูณเอาดิ
อ๋อที่มึงตีร้อยสิบใบเพราะว่ามันมันได้ของเยอะอย่างงี้ใช่ปะ
ไม่ถึง สิบห้าเหรียญ ใช่ใช่ครับผมผมขนาดผมเป็นฝ่ายแพ้ผมยังได้เยอะเลยอ่ะ
งั้นขอ
สิบห้าเหรียญพี่ลอง
สามร้อยใบได้ไหม
สิบห้าคูณสองร้อยได้เท่าไหร่วะห้าคูณสองร้อยเขาได้น่าจะได้ก่อสามพันตัวครับก่อสามพันตัว
โอ้ร้อยห้าสิบใบนะก่อสามพันตัวถ้า
ใช่ครับ
ใบละยี่สิบตัว
มัน
ตี
ยี่สิบใบมันจะ
ถ้ามึงเล่นร้อยใบมันได้สองพันตัว
ถ้าเราเล่นเล่นยี่สิบใบเราจะได้เหรียญทองมาเหรียญหนึ่งครับ
ยี่สิบใบก็สี่ร้อยยี่สิบใบ
แล้วแล้วมันมันไม่ได้แค่เกาะนะพี่เปา มันมันจะได้ เอ ดี ด้วยนะพี่ เอ ดีด้วยร้อยอัน
แล้วมึง มึงไปรู้ได้ไงว่าในคนในแก๊งอินเวดนั้นมีคนจาก เอ็ม เค เข้ามาอยู่ด้วยใครวะ
ก็ผมก็ผมรู้จักดิไอ้จ๋อไงพวกไอ้จ๋อพวกอะไรพวกเนี้ยไอ้คนจาก เอ็ม เค นั่นแหละก็อยู่อยู่ในอินเวดไงในอินเวดมึนๆนะไอ้จ๋อมันยังมาบัฟ
ก็รู้อยู่ในอินเวดอะ
เออไอ้อยู่กับมันเคยอยู่ เอ็ม เค มาก่อนผมก็รู้จักกันอยู่แล้วดิคนคน
ก็คือตัวท็อปสุลต่านอะไรประมาณนั้นเหรอหรือว่าอะไร
ก็พวกตัวเก่งตัวฝีมืออะไรก็ เอ็ม เค เขาเน้นฝีมือมีแต่ฝีมือทั้งนั้นแหละใช่ที่ผมอยากจะบอกคืออินเวดเขาไม่หมูแล้วเขาฝีมือดีช่วงเนี้ยเขาเก่ง
ก็อวยยศแหละเอาง่ายๆก็คือไม่ไม่อยู่อินเวดอ่ะ
ก็ผมแพ้ก็ผมแพ้มันอ่ะ
ก็ไม่อยู่อินเวดอ่ะถ้า
ผมชนะถ้าผมชนะผมจะพูดอีกแบบนึงอันนี้ผมแพ้ไงพี่ผมโดนมันดิ
เออมึงก็ปากดีมันได้
ไฟ
ตอนหลังมันโดน
ไฟ
ตอนแรก
พี่พี่พี่ฟังนะ
แล้วไฟมึงสูสีป่ะ
ทั้ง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 หมดที่ไฟไปไฟไฟสิบห้าไฟสิบห้ารอบไดมอนด์เฮดแพ้ไปสิบเอ็ดไฟเต็มเต็มไฟใหญ่
ก็ไฟ
ไดมอนด์เฮดแพ้สิบเอ็ดไฟรวด
เล่นโง่ไง
พี่ตีก็อ่ะพี่ตีก็ดูอยู่บ่อยๆก็เห็นอยู่ว่าแพ้ตลอดอ่ะ
กูเห็นตลอด
เขาก็ไม่หมูอ่ะ
ไม่กูเห็นตลอดกูมองว่าใจว่ากูไม่มีทางเป็นอย่างนั้นอะแก๊งกูอะ
ผมจะรอดูผมจะไปบินดูพี่เหมือนกันผมจะไปขี่เครื่องร่อน
เออมึงไปขี่ดูไว้ขี่เครื่องร่อนไหมนี่ตีลังกาขี่เลยสัตว์
ชุบกันโหดจัดแบบเหมือนเขาเป็น เอ ไอ แบบคำสั่งชุบอะกดชุบอย่างเดียวอะปิดไม่ทันอะชุบทีนึงเป็นสิบคนอะ
อ๋อ ก็คล้ายๆระบบเราอะตีกูมองว่านะถ้าชุบถ้าระบบชุบเราอะ เออ
มีตัว
ที่เราพัฒนาขึ้นมาใหม่อะ
ปิดตัวปิดตัวชุบเขาแบบแน่นๆหน่อย